ไปนะคะ ไปลอยอังคารกันนะดูสิ
เป็นสัตว์ เยอะเลยตรงไหน
อืม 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 อืม
ยังไม่ข้ามฟากนะพี่ ระวังหลังนะ
ไปลอยอังคารกันนะคะคือเด็กไป
มานี่
มาที่ข้ามที่ลูกเออ อืม
เดี๋ยวลูกนะ
ลูกไปให้เขา
เดี๋ยวแกเอาเลยครับแกเอาห่อผ้ามาวางตรงนี้เลยครับจะได้เตี้ยครับ จะได้มองเห็นลูก ครับผม อันนี้วาง ได้ครับได้ เดี๋ยว กลางน้ำเดี๋ยวเราก็ทำพิธีกันนะครับ ลงแค่ไม่นั่งแดด
นี่นะคะที่เราจะไปลอยอังคารกันนะคะ
ลูกตาเหรอ
นะคะเราจะกระโดดตรงนี้นะคะ ไปลอยอังคาร ไม่น่ากลัวที่ว่าเรือนั้นมีน้ำ นะคะคือ โอ้นี่นะคะคือ โอ้ FC กว้างขวางนะคะ FC ใหญ่มาก โอ้ อ๋อ นี่นะคะ FC ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ กลางแม่น้ำบางปะกงหรือเปล่านะคะ FC ป้อมพระจุลเนาะเขาเรียกป้อมพระจุลนะ นี่นะคะเรา ลอยอังคาร
นะครับเดี๋ยวจะมีคนหนึ่งนะครับถือ9ดอกที่เหลือคนละดอกนะครับจะมีคนหนึ่งถือ9ดอกที่เหลือคนละดอกครับผมขออนุญาตถ่ายรูปสักหนึ่งรูปนะครับผม
กลางทะเลนะ นะ
ให้ยาย
แม่แบบ
พี่ให้ยายอันนึง
ต่อเลยว่าให้
ค่อยถือเก้าดอก
เก้าดอกถือ
เอาทูบขึ้นก่อน นะครับนั่งกันเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวนั่งแล้วจะไม่โอเคครับ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนกล่าวนำให้นะครับขอให้ท่านเจ้าภาพกล่าวตามผมนะครับ
จ้า จ้า
ก็ขอให้คณะเจ้าภาพที่มาลอยอังคารในวันนี้นะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยครับนะโมตัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
นะมัตถุ
นะมาจุ
อิมิสัง
อิมิสัง
มหานันทิยา
มหานาชิยา
อธิวัฏฐานัง
อภิวัฏฐานัง
สุรักขัตตานัง
สุรัตุตานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพเสวานัง
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
สัพพะเทเว
สัพพะเทเว
ปูเชมะ
องเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมไหว้บูชา
ขอน้อมไหว้บูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีทันดร
ชาวศรีทันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
องค์พระสมุทรเจดีย์
องค์พระสมุทรเจดีย์
เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร
เสด็จเตี่ยองค์พระหลวงชุมพร
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ที่สถิตคุ้มครอง
ที่สถิตคุ้มครอง
รักษาอยู่
รักษาอยู่
ในทะเลแห่งนี้
ในทะเลแห่งนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้ประกอบ
จะได้ประกอบ
กุศลจิต
กุศลจิต
อุทิศส่วนบุญ
อุทิศส่วนบุญ
ของ
ของ
คุณสิทธิพร
คุณสิทธิพร
ศรีผล
ศรีภูล
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และณบัดนี้
และณบัดนี้
จะได้ประกอบพิธี
จะได้ประกอบพิธี
ลอยอัฐิ
ลอยอัฐิ
และอังคาร
และอังคาร
ของ
ของ
คุณสิทธิพร
คุณสิทธิพร
ศรีภูล
ศรีภูล
ผู้วายชน
ผู้วายชน
พร้อมกับขอฝากไว้
พร้อมกับพร้อมฝากไว้
ในความอภิบาล
ในความอภิบาล
ของเจ้าแม่นาที
ของเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีทันดร
ท้าวศรีทันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ขอเจ้าแม่นาที
ขอให้เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีทันดร
ท้าวศรีทันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
องค์พระสมุทรเจดีย์
องค์พระสมุทรเจดีย์
เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร
เสด็จเตี่ยองค์พระหลวงชุมพร
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดอนุโมทนา
ได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณของ
ให้ดวงวิญญาณของ
คุณสิทธิพร
คุณสิทธิพร
ศรีภูล
ศรีภูล
ผู้วายชน
ผู้วายชน
จงเข้าถึงสุคติ
จงเข้าสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุข
ประสบสุข
ในทิพยวิมาน
ในทิพยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
ด้วยนิจนิรันดร์กาลเทอญ สา
ขอให้คณะเจ้าภาพนะครับพูดตามผม3 ครั้งนะครับ จุติจุตังอรหังจุติ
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 เดี๋ยวเราเอาธูปหยอดลงน้ำไปเลยครับเอาธูปโยนลงน้ำได้เลยครับเอาธูปหยอดลงน้ำได้เลยครับโยนได้เลยครับโยนได้เลย โยนได้เลย ครับโยนลงไปเลยครับโยนลงไปเลย เอาละครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นประเพณีนะครับที่เราได้สืบสานต่อกันมานะครับก็คือการที่ญาติของผู้วายชนในวันนี้นะครับซื้อที่ซื้อทางให้กับผู้วายชนนะครับญาติคนไหนนะครับจะซื้อที่ซื้อทางให้กับผู้วายชนในวันนี้นะครับคุณสิทธิพรศรีภูนะครับหยิบเงินขึ้นมานะครับและตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรและเราซื้อที่ให้ใครนะครับเพื่อที่ผู้วายชนของเราในวันนี้เขาจะได้มีเงินติดตัวของเขาไปเปิดทางไปซื้อที่ของเขาในอนาคตนะครับและเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับชี้แจงคณะเจ้าภาพก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนนี้นะครับเงินตรงส่วนนี้เวลาเขาซื้อที่กันแล้วนะครับเขาก็จะนิยมโยนลงน้ำกันนะครับพอโยนลงน้ำไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าเราโยนเงินลงน้ำนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับคณะเจ้าภาพที่มาลอยอังคารในวันนี้นะครับที่ร่วมกันซื้อที่ซื้อทางแล้วก็ร่วมทำบุญทำทานไปกับผู้วายชนในวันนี้นะครับคุณสิทธิพรศรีภูนะครับผมจะนำเงินของคณะเจ้าภาพที่ซื้อที่ในวันนี้นะครับไปทำบุญทำทานใส่ตู้บริจาคนะครับวัดพระบาทน้ำพุนะครับก็ช่วยเหลือวัดช่วยเหลือคนที่เขาเป็นโรคเอดส์นะครับเด็กที่เป็นโรคเอดส์หรือว่าที่ทำให้เขาขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับและผมขออนุญาตชี้แจงคณะเจ้าภาพก่อนนะครับว่า ตู้บริจาคอันนี้นะครับทางเรานะครับจะไม่มีกุญแจตู้ครับทางเราจะไม่มีกุญแจตู้ครับเต็มตู้หรือว่าหลวงพ่อมาบิณฑบาตที่ท่าเรือข้ามฟากพระสมุทรเจดีย์ของเราเจ้าหน้าที่วัดเขาจะเอาตู้เสียให้เราครับขอให้ท่านเจ้าภาพที่มาลอยอังคารในวันนี้ร่วมซื้อที่ซื้อทางและร่วมทำบุญทำทานไปกับผู้วายชนคุณสิทธิพรศรีภูนะครับที่จะนำเงินจากการซื้อที่นี้ไปทำบุญทำทานใส่ตู้บริจาคพระบาทน้ำพุได้เลยครับ อธิษฐานก่อนเลยครับอธิษฐานก่อนเลยนะครับอธิษฐานก่อนเลย เมื่อก่อนนี้เราไปแจกของพอช่วงโควิดเราไม่ได้ไปนี่เราผมก็เลยคิดว่าเอาตรงเนี้ยที่ ผู้ญาติๆจะโยนลงน้ำมาเดี๋ยวใส่ตรงนี้เลยครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณก่อนนะครับก็ขอให้คณะเจ้าภาพที่มาลอยอังคารในวันนี้นะครับและผู้วายชนคุณสิทธิพรศรีภูนะครับที่นำเงินจากการซื้อที่นี้ไปทำบุญทำทานใส่ตู้บริจาควัดพระบาทน้ำพุก็ขอให้คณะเจ้าภาพที่มาลอยอังคารในวันนี้มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขออันตรธานหายไป ขอให้เจ้าภาพที่มาลอยอังคารในวันนี้เฮงๆ รวยๆ ตลอดปี นี่เดี๋ยวเราลอยทั้งหอเลยใช่ไหมครับ นี่คือหรือว่าเราจะลงดอกไม้ด้วย
แมว แมว
อ๋อ
แล้วแมวที่บ้าน
ได้ครับ
เราไปอยู่กันได้
ได้
ไปสิ
เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวมาทีละคนนะครับ มาทีละคนนะครับ มาทีละคนนะครับ เอาน้ำทะเลที่เราบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อกี้นะครับ ผมใส่นะครับ ค่อยเทใส่ อันนี้เราไม่ต้องเทก็ได้นะครับ อันนี้เราใส่ดอกไม้อย่างเดียวนะครับ อันนี้เราก็น้ำทะเลเทใส่ แล้วหยิบดอกไม้ใส่นะครับ ถ้าใครจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกถ่ายได้เลยนะครับ ถ่ายได้เลยครับ มาเลย มาเลย ใครก่อนได้ครับ มา ใครถ่ายรูปถ่ายได้เลยครับ ทีละคนนะครับ ทีละคนเลย ถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับ ถ่ายรูปก่อนก็ได้ ยืนๆ ถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับ ถ่ายต่อเลยครับ ถ่ายต่อเลยครับ เดี๋ยวผมขับเลยให้ครับ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมกลับเลยให้ครับ ได้ครับ
เอ
ได้ไหมครับ
ได้ขอถ่าย พี่จับกล้องให้หน่อย
ได้ครับ ได้เลยครับขออนุญาตครับ ให้จับไปอย่างนี้เลย
จับเฉยๆ ถ่ายวิดีโออยู่
เข้ามาเลย
ถ่ายวิดีโออยู่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอาลูกลงก่อน
เอาเลยครับเอาเลย เข้าช่องนี้คุณแม่เข้าช่องนี้ได้เลยครับ
ถ่าย
ได้ครับเห็นแล้วครับนี่ครับ คุณแม่ เอาดอกไม้ใส่ครับคุณแม่เอาดอกไม้ใส่ครับ
เอาใส่เยอะๆเลย
แล้วแต่เราครับแต่นิดนึงก็ได้ครับเดี๋ยวเราเอาไว้โปรยด้วยครับคุณนะ คุณแม่นะครับ
ไม้โปรย
มาเลยครับมาเลย ครับ โอเคนะครับ ได้
ให้คุณหมดนะ
เดี๋ยวไม่ทราบว่าใครจะเป็นตัวแทนในการลอยครับ
ลอยครับ
เดี๋ยวเอาดอกไม้ชุดนี้ลงก่อนนะครับแล้วก็เอาอัฐิลงแล้วก็เอาแมวลงนะครับและพอหลังจากนี้ลงหมดแล้วนะครับดอกไม้ที่เราเตรียมมาทุกอย่าง แบ่งกันโปรยตามนะครับโปรยตามนะครับโอเคครับเดินเข้าไปเลยครับ นี่เอาดอกไม้ไปไหว้ก่อน เข้าไปตรงนี้ครับขึ้นดีกว่าเข้าไปตรงนี้ครับ แต่คุณก็ถือดอกไม้ นั่งครอบกราบเลยนะครับ ให้ครอบกราบเลยนะครับเอาหลังพิงกราบครับนั่นโอเคนั่นแหละครับถูกต้องครับ ถ้าพร้อมแล้วหยอดได้เลยครับหยอดได้เลย กลับมาทั้งสองเลยครับ ทั้งถุงเลย ทั้งถุงเลยครับเดี๋ยวพ่อน้ำจะถึงอ่านพร้อมแล้วครับหยอดได้เลยครับขออนุญาตครับขออนุญาตระวัง นี่ครับนี่ครับ ระวังครับระวังครับโอเคครับ นั่งนี่ลูกนั่ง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 เหมือนแม่ ดอกไม้โปรยเลยครับดอกไม้โปรยเลยครับคุณแม่ ดอกไม้โปรยครับข้างหลังด้วยครับแบ่งให้คุณแม่พานหนึ่งลูก โปรยครับนั่งโปรยเลยครับ
เอาบอม
วางนี้นะครับคุณถือแล้ววางหาเลย
บอมโพ
ไปเลยครับค่อยๆโปรยเรื่อยๆครับโปรยไปเรื่อยๆครับ
ไม่ถือ ไว้แล้ว
ค่อยๆโปรยครับค่อยๆโปรย ค่อยๆโปรยไปเรื่อยๆนะครับโปรยไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆครับ คุณแม่ยืนตรงนี้ก็ได้ครับคุณแม่ยืนบนโต๊ะได้เลยครับจะได้มองเห็นครับ
พวกพิธีเรียบร้อย
แล้วคุณลูก
เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ลอยอังคารนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ค่อยๆโปรยเข้ามา
เอ๊ะ
เอานะครับวันนี้ครับผมชื่ออีทนะครับชื่ออีทถ้าผมทำอะไรผิดพลาดประการใด ขาดตกบกพร่องอะไรหรือว่าผมรู้เท่าไม่ถึงการอะไรผมกราบขออภัยคณะเจ้าภาพที่มาลอยอังคารในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
และขออนุญาตพาเดินทางกลับเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวด่างยังลอยอยู่ข้างบน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ไป
แล้วนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ
เดินทางปลอดภัยบาย
สวัสดีค่ะ พ่อสะอ่อนไปสู่สุคตินะ